สวัสดีครับพบกับผมเฟเมอร์ทีวีเหมือนเดิมกันแล้วนะครับ เอาละครับวันนี้จะมาสอนวิธีการลง mod นะครับ อย่างแรกที่ต้องมีนะครับนะครับ ตัวเกม Minecraft ครับ สองครับ Mod for Minecraft ครับ ไปโหลดกันได้ที่ Play Store อันที่สามครับ เนี่ยผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ อ่าไปโหลดได้ที่ Play Store นะครับเนี่ย อ่านะครับ ต้องมีนี่แล้วกดเข้าไปที่ mod for Minecraft นะครับ แล้วขอรอนิดหนึ่งมาแล้ว แล้วกดเข้าที่อันแรกนะครับ ที่อันแรกนะครับ แล้วจะโหลดลิงก์นิดหนึ่งนะครับไม่นานนะ มานะครับ กับมันจะมี mod บอกนี่ครับเห็นไหมครับตัวสีเขียวๆนะครับข้างล่างนะครับ นั่นนะครับมันจะเป็นเวอร์ชั่นนะครับ ของคุณเวอร์ชันอะไรก็โหลดไปครับ ของผม ศูนย์จุดสามจุดหนึ่ง ครับ ก็หา mod ที่ดีๆนะครับ อย่างเช่นจะเอา ดาบ Star Wars นะครับจะเอาดาบ Star Wars นะครับ ถ้าคุณจะโหลดคุณก็กดตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ โหลดเข้าไปเลย อ่ะเป็นไงครับวันนี้เน็ตไวนะครับหนึ่งร้อยแล้วโหลดมันจะโหลดสองครั้งนะครับ อ่าเสร็จแล้วคุณก็กดไปเนี่ย import ครับตรงนี้นะครับกดตามไปเลย นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็กด ที่เดิมนะครับ อ่าเสร็จแล้วโหลดเสร็จแล้วแล้วคุณก็เข้าไปที่เนี่ยครับตัวเนี้ยเข้าไปที่เนี่ย อ่า อ่าเข้ามายัง อะไรเนี่ยแล้วตกลง อ๋อครับ โอเค ตกลง อ๋อมาแล้วครับตกลง ตกลงนะครับแล้วคุณก็หาเซิร์ฟเนี่ย เซิร์ฟอะไรก็ได้ เนี่ยครับ ดูนะครับมันจะเข้าไม่เข้าได้ไงครับ มาหมดครับปืนก็มีครับ เนี่ย นี่จะเป็นปืนเห็นมาครับ อยากจะเปิดเสียงให้ดูครับ ดูเลย ไม่รู้นะครับว่าดาบมันจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ คุณก็กดหาเอาเองนะครับ ว่า เป็นไงครับ เป็นจะเป็น น่าจะเป็นอาวุธสงครามนะครับพวกเนี้ย ที่ลงมาโอ้โห อ่าครับ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ และ แชร์ให้เพื่อนๆคุณดูด้วยนะครับ บาย